สนับสนุนโดย Deep Pocket เติมเงินซื้อเกมง่ายผ่าน Steam App Store หรือ Play Store ไม่ง้อบัตรเครดิตนะจ๊ะ สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนเข้าสู่รายการ ThisIsGame TV ค่ะ รายการที่จะมาอัปเดตข่าวสารแวดวงการเกม ถ้าอะไรใหม่เกมไหนมารู้ได้ที่นี่ เพราะที่นี่คือเกมค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ ก็มีการเปิดตัวโปรเจกต์ใหม่ของ IBM Japan ค่ะ ที่เขาจะมาทำเป็นเกม MMORPG นะคะ แต่ว่าทำมาจากนิยายและอนิเมะชื่อดังอย่าง Sword Art Online จาก teaser ที่ทุกคนได้เห็นเมื่อกี้นี้นะคะ ก็เรียกอีกชื่อหนึ่งได้นะคะว่า Sword Art Online อีกครั้งนะคะ ดูปากนะคะ Sword Art Online <laughs> เกมนี้นะคะจะมีความน่าสนใจยังไงนะคะคลิปว่าเรามาพับกบเอ้ยพบกับเอ้ยถูกแล้ว <laughs> ขอจะพบกับพี่ปอม VR และพี่ยาว16 บิตเลยค่ะ เย้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผม
แล้วนี่อะไรเนี่ย
อ้าวกล้อง VR ก็ดูภาพเสมือนจริงสั่งจากทางเน็ตเลยพี่
อ๋
อ๋อของแล้ว
นี่
อ
ดูได้เหรอ
ส่องแล้วดูได้ครับผม
อ่ะ
จริงป่ะ
สองสอง
จริงอืม น่านไง
ไม่เห็นอะไรเลยอะ
ผมว่านั่นไง
บ้าแล้วเล่นเล่นดีๆเล่นดีๆนี่
เล่นดีๆต้องเล่น
อันนี้ก็เป็น Google Cardboard นะครับ
ของจริงมียางแบบนี้ป่ะ
ครับผม
นะนี่ของจริงนี่ของจริงเนี่ย Google Cardboard มันมียางนี่แหละ
ก็มีนี่ของจริงของจริง จริง จริง จริงจริงจริง
จริงเหรอ
ชื่อว่า iStick
iStick นะครับผม
เออมาก
iStick ไอ
เป็นเหมือนพวกแบบกล้อง VR ราคาถูกเบื้องต้นถ้าทุกคนเห็นมันจะมีพวก
เบื้องต้น
VR ที่ขายของพวก Samsung Gear พวกอะไรเงี้ย
ใช่
อันนี้เป็นแบบใช้กระดาษลังทำ
เราทำเองก็ได้เนาะแต่มันอาจจะไม่ได้ดูสวยงามเท่านี้นะเอา
ต้องถามก่อนเลยค่ะว่า
ครับ
ครับผม
พี่ปอมกับพี่ยอเคยดูอนิเมะเรื่องหนึ่งหรือเปล่าที่ชื่อว่า
อืม
Sword Art Online
ไม่เคยดู
โดยส่วนตัวไม่เคยดูครับเคยดูแต่
ไม่เคยดู
Sword Art Online
ใช่มันดูเรื่องเดียวกันเลย Sword Art Online
Sword Art Online นี่เคยได้ยินครั้งแรกเลย
ใช่ครั้งแรกในชีวิตเลยตั้งแต่เล่น Ragnarok มานายนายนายเป็นไรนายเราเป็น Sword Man จริงอันนี้พูดเลย
Sword Man เล่น Sword Man
เล่น แมนใช่ครับ
เออ
อ่ะวันนี้น้องครีมมีอะไรมาครับวันนี้
อืม ก็วันนี้ครีมจะมาพูดถึงโปรเจกต์ที่เขา
ครับ
ครับผม
เพิ่งเปิดตัวไปค่ะ
อ่าของ
ของ Sword Art Online
อืม
ซึ่งเขาก็ทำมาจากอนิเมะใช่ไหม
ครับ
ใช่ใช่
คะก็ อนิเมะเนี่ยมันก็เป็นแบบเหมือนยุคเรื่องราวที่เราข้ามไปในอนาคตปี 2022
2022ตอนนี้2016
อืม ก็ประมาณอีก6ปีข้างหน้า
อีก6 ปี
อืมก็ไม่ไกลไม่
อ่า
เออเออว่ะอนาคตเราจะ
ไกล
อ่า
ทำได้แล้วเหรอ
ซึ่งในเรื่องนะคะช่วงนั้นเนี่ยก็เป็นช่วงที่Visual Effect เนี่ยพัฒนาจนเรียกได้ว่าเป็นยุคทองของเกมออนไลน์เลยก็ว่าได้
อืม ยุคทองเนี่ยจริงๆมีมานานแล้วตั้งแต่ทองหนึ่งทองสองตอนนี้ทอง10แล้วนะครับ
ครับ ไปฉายที่ช่อง3ด้วย
ช่องสาม
ปิ้งไก่ไหม
ปิ้งไก่ลูกเขานะครับอยากรู้มันคืออะไรลอง
<laughs>
search ใน Google ว่าปิ้งไก่
ก็คือว่าใน
นั้น เออ
เรื่องนะคะผู้เล่นเนี่ยสามารถ
ครับ
ครับ
ที่จะแบบเอาตัวเองเข้าไปในเกมได้ในโลกของจินตนาการในเกมได้
อื ม
ก็อารมณ์เสมือนกับคล้ายๆกับกล้องตัวนี้ที่เราสั่งซื้อมาทางเน็ต
อืม อืม
ขอเล่าก่อนของ NerveGear เนี่ย
ครับ ฮะ ฮะ
ก็คือเป็นอุปกรณ์ที่มันถูกเริ่มใช้ในเกมก็ต้องบอกว่า ตัวโปรเจกต์ของ IBM Japan เนี่ยที่ทำเนี่ยเรียกว่าอนาคตมาถึงเราเร็วกว่าเดิมนะ
ครับผม เออ
ตอนแรกเนี่ยอันตัวของไอ้การ์ตูนเป็นนิยายเรื่อง Sword Art Online เนี่ยเขาถูกเขียนเมื่อ
อืมอืม ครับ
11 ปีก่อนนะ
เออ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 
11 ปีก่อนเนี่ยเขาพูดถึงไอ้ตัว Virtual ตัวนี้แล้ว
ครับผม
โดยอาจารย์เขาก็ประมาณการว่าน่าจะประมาณ
น่าจะเป็นแบบนี้เออ
20 ปีนะ 20 ปีเนี่ยอุปกรณ์เนี้ยเด็กทุกคนเนี่ยก็ได้ใช้จะเล่นเกมผ่านไอ้ตัวนี้กันแต่นี่เรียกว่าอนาคตมาถึงเราเร็วกว่า
อืม อ่ะ
ที่อาจารย์คาดการไว้ 6 ปีเนี่ย
คือเหมือนนักเขียนสมัยก่อนเขามีจินตนาการหลายๆคนนะรวมถึงอาจารย์ท่านนี้ด้วยที่แบบคาดการณ์ว่าอนาคตจะมีอะไรเออ
ใช่
อืม
เก่งมาก
ลองนั่งคำนวณแล้วถ้า 11 ปีที่ผ่านมาเนี่ยย้อนกลับไปประมาณปีนั้นสัก
ครับ
44 Ragnarok กำลังรุ่งเรือง
อืม
เออ
เราถึงบอกว่ามันเป็นยุคทองของเกมออนไลน์ตอนนั้นอาจารย์เขาก็แบบ
ครับ คิดอะไรต่อยอดมาละ
ต่อยอดไอเดียไปว่าเอ้ยต่อไปเราไม่ใช่ต้องมานั่งหน้าคอมนะเว้ยเราต้องแบบ
อืม
เราไปเลย
ใส่อย่างนี้แล้วก็เสียบนี้เข้าไปเลย
อืม
ก็สำหรับภายในเรื่องเนี่ยคือ มันจะเป็นโลกที่ทุกคนใช้ดาบกันหมด
เหมือนชื่อเรื่องเขาเลย Sword Art Online
ใช่ใช้ ดาบไม่มีเวทมนต์ไม่มีอาวุธไกลไม่มีอะไรเลย
อ่า
ดาบเนี่ยแม่นสุดแล้ว
อืม
ก่อนหน้านี้ตอนที่
อืม
Star Wars เข้ามีคนมาถกเถียงกัน
ว่า
นักดาบที่เก่งที่สุดเนี่ยเป็นใคร
เออ
ทุกคนก็ดาร์ธเวเดอร์นี่พวกคนแก่จะบอกดาร์ธเวเดอร์เก่งมาก
โยดาอะไรก็ว่าไปเออ
อะไรเงี้ยแต่เด็กรุ่นใหม่ Kirito สิครับคิริโตะเก่งมาก
คิริโตะ
แล้วก็จะมีเถียงกันว่าไปอยู่ที่ไหนมาดาร์ธเวเดอร์นี่ยึดครองจักรวาลเลยนะเว้ยนั่นมันเด็กติดเกม
เออว่ะ
Kirito
เออ
พระเอกเนี่ยที่ชื่อ Kirito เนี่ยเขาก็เป็นตัวเอกในเรื่องนะแล้วเขาก็เข้าไปร่วมทดสอบไอ้
ครับ
Sword Art Online เรียกสั้นๆได้ไหม SAO แล้วกัน
เออ
อืม
เรียกสั้นกว่านั้นได้ไหม
อะไรครับ
เสา
เสา
เงย
เราจะเรียกกันว่าเสานะครับ
เสา เรียกว่าเสา
ทำลายทุกสิ่งทุกอย่างเลยทีเดียวของการแบบทำรายการ
ใช่ใช่ใช่
สำหรับ SAO เนี่ยหรือเสาเนี่ยนะครับ
ครับ อ่า
ก็เขาก็เด็กเนี่ยเขาจะมีตอน เล่าเท้าความว่าเกมมันฮิตมากตอนในปี
เออ
อ่า
2022 ตอนเปิ
อ่า
2022อ่ะ
ดที่ test เนี่ยคนก็ไป test ประมาณ 2,000 พอวันที่เปิดจริงคนก็ไปเป็นหมื่นตอนแรกเราก็เล่นเล่นกันทุกคนเข้าไปในเกมก็สร้างอวตารกันใช่ไหม
อืม ครับ
อืม
ก็มีตัวละครเราเป็นนักดาบหล่อๆแล้วก็สร้างตัวหล่อๆใช่ไหมผมสีขาวตาสี
ผม อ่า ไอ้นุ่นนี่
มากลับมาครับกลับมากลับมา
อภัยครับกลับมา ขออภัยเมื่อกี้ที่คัดไปนะฮะเกิดเหตุไม่คาดคิดเกิดขึ้น
อ่
ครับ
ครับไฟไหม้สตูครับ
า
อยู่ดีควันขโมงโฉงเฉงกันเลยทีเดียว
ตกใจวิ่งออกไปเอาตักน้ำในถังดับไฟวิ่งไปยกโอ่งเมื่อกี้คิมวิ่งไปยกโอ่งมา
เออเออ ตะโกนเลย formal formal อ๋อไฟไหม้
ไฟไหม้ เมื่อกี้ก็ตะโกนเหมือนกัน
เออก็เลย ไปครับ
no
ทำไมครับไม่
ไม่ <laughs>
ตายแล้ว
กลับเข้ามาครับเมื่อกี้
กลับเข้ามาเออถึงไหนแล้ว นะ
Sword Art Online บอกเกิดข้อผิดพลาดในเกมขึ้น
เออ
ทุกคนเล่นเกมมันอยู่ถึงตอนเย็นแล้ว
เออ
อืม
เดี๋ยวเราจะกลับบ้านแล้วล่ะเดี๋ยวแม่ตามแล้วไม่ยอมไปกินข้าวแม่เรา
เออ กินข้าว
อ่า
ก็ใช้ไปให้ไปซื้อน้ำปลาเหมือนกันแล้วรีบกลับไป
อ่า
log out แล้วกลับบ้านไปหาแม่แล้ว
อ่า
ครับผม
กด log out กันปึ๊ก
อืมเอาแล้วล่ะ
log out ไม่ได้
เอ้าก็ติดอยู่นั้น
อ่า
ทุกคนติดอยู่ในเกมหมด
เนี่ย ก็น่าสนุกนะ
เดี๋ยวก่อน
เออทำไมอ่ะเออ
ใช่ใช่
ติดอยู่ในเกมไม่เท่าไหร่คือติดอยู่เนี่ยติดอยู่ตลอดไปนะ
อือฮึ
อ่า
อ้าว
ร้ายกว่านั้นมีประกาศมาสมมติเข้าเกม
เออ
GM ประกาศ
ครับผม
สวัสดีครับทุกคน
สวัสดีทีมมาแล้วว่าได้ยินเสียง GM เฮ้ย
GM มา GM มาขอของหน่อยอ้าวไม่ใช่
เอออะไรอย่างงี้ป่ะ เอ้ยไม่ใช่ <laughs> แหมเอาซ้ำเก่าจะมุกนี้
ก็ GM มาก็ประกาศบอกว่าตอนนี้ทุกคนนะครับก็ติดอยู่ในเกมจะออกไปไม่ได้จนกว่าจะเคลียร์
อืม
mission เสร็จ
อ๋อ
บน ในเกมเนี่ย Sword Art Online เนี่ยมันมีปราสาทสีดำลอยอยู่
เออ
อ่า
อ่า
ปราสาทนั้นมีทั้งหมด100ชั้น
อ๋อ
ต้องไปถึง
ต้องเคลียร์ 100 ชั้นก่อนถึงจะออก
เคลียร์ 100 ชั้น
อืม
ไปได้
อืม
เออผม
คนที่สร้างเกมหมายถึงในนิยายในอนิเมะนะ
ครับ
อืม
เขา จิตนิดๆอ่ะเขาคืออยากให้ทุก
อืม
ทำไม
คนแบบ เล่นเกมแล้วแบบจะผ่านได้นะแต่ว่าถ้าตายในเกมคือตายจริงนะ
อืม
โอ
อ่ะเดี๋ยวก่อน
ตั้ ดเส้นประสาทเลย
เดี๋ยว เดี๋ยวก่อนคือนอกจากเรา log out ไม่ได้ติดอยู่ข้างในตายตายจริงอีก
ถ้าเล่นตายปุ๊บปึ๊กอึ๊กขา NerveGear เลยแอ๊กอย่างนี้เลย
แอะเริ่มไม่สนุกละ
ตายจริงครับ
เริ่มไม่สนุกละ
ทุกคนไม่คราวนี้เครียดเลยทุกคนก็ต้องหาทางว่าจะเอาชนะเอาชีวิตรอดออกไปได้ไงโดยที่ต้องผ่านปราสาทตัวพระเอกเนี่ยเคยเล่นโค้ดไปช่วง
เออว่ะ เออเออ 100 ชั้นนี่เออ
test มาแล้ว
อ่า
พอเล่น test มาแล้วรู้วิธีว่าทำไงอัพเก่งคือบอกเลยพระเอกเป็นสุดยอดเกมเมอร์เลยเก่ง
อ๋อ รู้วิธี อื
โอ
เล่นเกมเก่งรู้
้
ม
วิธีทางว่าจะทำไง
เท่เลย
เออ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 
เหมือนเวลาเราเข้าไปรู้จักใครหัวกิวนี่รู้เลยต้องไปตรงนี้เดี๋ยวเวลขึ้นเร็ว
หัวกิว อ่า โดยตรงนี้
อ่า
ไปเก็บของเก็บ item ก่อนสะสมทุนทรัพย์ก่อนที่จะบุกขึ้นไป
<laughs> เออเออใช่ใช่ ตามก็เรียกว่าตามแมปต่างๆเอ
อืม
พระเอกก็เลยต้องไปรวบรวมพวกนี้มาเพื่อให้ตัวเองเนี่ยจบเกมให้เร็วที่สุดระหว่างทางก็
อ อืม โอ้
แน่นอนมีเพื่อนในกิลด์ตายมั่งใครมั่งก็เป็นดราม่า
อื ม
ภายในเกมในเป็นในอนิเมะ
โห นะฮะจากได้ที่ฟังเรื่องราวต่างๆมาไม่ว่าจะเป็นการผจญภัย
ครับ
log out อะไรไม่ได้เนี่ย
อ่า
อืม
รู้สึกว่าความฝันของเราเนี่ยจะเริ่มเป็นจริงแล้วใช่ไหมพี่เพราะว่าบริษัทเนี่ยคราวนี้
อ่า
IBM Japan เนี่ยที่เป็นยักษ์ใหญ่ของประเทศญี่ปุ่นก็ผุดโปรเจกต์นี้ขึ้นมา
อืม
อ่า
ชื่อว่า Sword Art Sword อีกแล้ว Sword Art ดิเออต้องเรียก Sword Art นะครับ
อ่า
เออ
Online The Beginning นะครับทำเกม
อ่า
VR อันนี้แหละเราจะได้ไปอยู่ในนั้นแล้ว
อ่า เออ
ก็อีกไม่นาน เกินรอเนาะก็ต้องติดตามกันแล้วครับ
อืม อ่า
ลำดับต่อไปน้องครีมว่ายังไงเอ่ย
ใช่แล้วค่ะก็จะมีแผนเปิดทดสอบในบางพื้นที่ของประเทศญี่ปุ่นกรุง
ครับ
ครับผม
โตเกียวนั่นเองนะคะตั้งแต่วันที่ 18 ถึง 20 มีนาคมนี้
อืมเดือน
เดือน
เดือน
นี้แหละ
นี้แหละเดือน
นี้
เดือนแรกอีกวันอาทิตย์สองอาทิตย์ประมาณนี้
นี้แหละเออใกล้แล้วอ่า
ใช่แล้วค่ะแต่ว่าเขาเนี่ยจำกัดผู้ทดสอบ
อืม
ครับ
แค่ 208 คนเท่านั้น
ครับ เอ๊ะมันมีนัยยะอะไรเออบางที 200ก็
ตัวเลขประหลาดนะเออทำไมต้อง 208
ทำไม
200
คนเออใช่
อ่ะเออทำไมอ่ะ
210อะไรก็ว่าไปมีแปดมีนัยยะอะไรหรือ
เออมีแปด
ใช่ด้วยจำนวนที่น้อยขนาดนี้อ่ะ
เปล่า
อืม
แล้วคิมก็คิดว่าถ้าเปิดมันต้องมีคนที่แบบ
อืม
เหมือนไปแย่งกันอ่ะเข้าใจปะ
เออ
เออต้องชัวร์นะเกมมันชื่อดังอ่ะ
เออ รีบรีบสมัครอะไรอย่างเงี้ย
ในเว็บป่านนี้เป็นคงเป็นแสนแล้วล่ะ
เออพี่ว่าเขาจะคัดเลือกจากอะไร
<laughs>
เออ
อ่า
เขาจะให้ไปอยู่เราบนเกาะอยู่บนเกาะเสร็จแจกอาวุธคนละชิ้น
อ่า นี่มัน Battle Royale หรือเปล่า
<laughs> ใครรอดคนสุดท้าย208คนชนะ
โอเค
เออ
อ๋อ
คงไม่ใช่ขนาดเขาคงมีวิธีคัดกรองอะไรสักอย่างหรือ
<laughs> หลายเรื่อง อย่างแรกคงเป็นอุปกรณ์เนื่องจากมันเป็นเทคโนโลยีใหม่ที่เขาบอกว่าเขาจะใช้
อ๋อ
NerveGear
เกียร์ของแบบที่ทำ
อืม
NerveGear ซึ่งแบบมันก็จะเป็นคล้ายๆ
แล้ว
NerveGear จริง
อืมอาจจะ
อืม
ก็จำนวนก็อาจจำกัดด้วยความที่มันเป็นต้นแบบอะไรเงี้ยคงยังทำไม่ได้เยอะมาก
อืมอาจเป็นไปได้เป็นไปได้นะครับอันนี้เงื่อนไขการสมัครอะไรเป็นยังไงจ๊ะ
อ่า อืม
เข้าไปที่เว็บไซต์ก่อนเลยค่ะ
เออ
ครับ
เว็บไซต์ vrmmo-project.jp นั่นเองนะคะ
อื
อ่า
มโอ้
step แรกเลยนะคะก็คือลงชื่อสมัครในเว็บไซต์นั่นแหละ
ครับผม
อืม .jp มานี่ภาษาญี่ปุ่น
อืม
ญี่ปุ่นล้วน
ล้วนเลย
แต่เด็กสมัยก่อนน่าจะอ่านการผสม
<laughs> อ่าเดี๋ยวครีมแปลให้เดี๋ยวครีมแปลให้ step หนึ่ง
โอเค
อ่า
step สองทำไง
step ที่2นะคะหลังจากทำการเลือกผู้เข้าร่วมแล้วก็จะมีการแจ้งกับทางอีเมลที่เรากรอกไป
อ่า
อืม
นั่นเอง
โอเค
อ่าโอเค
แล้วก็ step สาม
step ที่ 3นะคะก็คือให้เราเนี่ยไปยังสถานที่ที่เขาจัดการทดสอบในวันเวลาที่เขากำหนดให้
นี่แหละคือเกาะ Battle Royale ที่เรารอกัน
ใช่แล้วนั่นแหละเอาอาวุธไปเออเข้า
โอเค
step สี่
step ที่4ก็คือการเริ่มการทำการทดสอบนั่นเอง
อ่าก็ประมาณนั้น
น่า โอเค
แล้วเขาค่ะก็มีเงื่อนไขการสมัครด้วย
ครับ
เออยังไงฮะ
อันดับแรกเลยค่ะต้องเป็นคนที่อาศัยอยู่ในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น
นี่เกือบแล้วเด็กไทยนี่เข้าเว็บง้างแล้วเตรียมแล้วเตรียมถล่มกันแล้ว
เออเกือบ งานเตรียมลงละไม่ได้
ไม่ได้นะไม่ได้
เรียบร้อย
ติดตอนนั้นเงื่อนไขแรกนะครับ
อ่า
อันดับที่2นะคะต้อง18บวก
18บวกนะฮะโอเค
18บวกขึ้นไปบรรลุนิติภาวะก่อนนะครับเผื่อตายในเกม
แล้วก็ ใช่ก็มีประกงประกันก็เรียกกันไป
พูดเป็นลาง
<laughs> โอเค
อันดับที่3นะคะก็คือเราเนี่ยจะต้องยอมให้เขาบันทึกภาพหรือวิดีโอลง
ครับ
อืมอืมก็โชว์หน้าโชว์
channel ของเขา
อ๋อ
ตากันไป
อ่าเตรียมมาทำอยู่ใน teaser ตัวที่สองแหละลักษณะแล้ว
เออได้รู้คุณเป็นใคร อะไรอย่างนั้นหรือเปล่า
เผลอๆดังเลยนะ
เออ
อืม
ดังเลยโดนฆ่าตายตัวแรก
แล้ว เราฆ่าตายคนแรกแอะ
ทุกคนเพื่อนจำได้หมดเลย
เฮ้ยนี่ตายว่ะ
ตายคนแรก
มีถักจากนี้นะฮะยังมีข้อควรระวังด้วยนะครับหนึ่งเลยเนี่ยในเรื่องสถานที่ใครที่มาทดสอบ
อ่าฮะ ครับ
Alpha Test เนี่ยนะครับห้ามพกโทรศัพท์มือถือ
สมาร์ทโฟนก็คือ
สมาร์ทโฟนนั่นแหละ
ห้ามอัพ IG Facebook Instagram เดี๋ยวถ่ายลงข้อมูลเขารั่วไหลหมด
เอ อ ถ่ายนู่นนี่งานข้อมูลรั่วไหลกันไปอีกนะฮะแล้วก็
อ่า
อันดับที่สองเนี่ยผู้ที่ไม่สามารถเข้าร่วมการทดสอบครั้งนี้ได้
ครับติดอะไร
คือ
หนึ่ง
บ้าง
ผู้เป็นโรคหัวใจ
อืม
มันอาจจะมีการหวาดเสียว
อ่าเดี๋ยวหัวใจ
เกม
หรือเปล่า
วายเออ
ลุ้นมากเสียวมาก
มันลุ้นเฮ้ยจะฟันอะไรเงี้ยช็อก
เออ
อ่า
ตายไปทำไงนะฮะสอง
อืม
เมายานพาหนะง่ายเพราะว่าการใส่ไอ้ตัวเนี้ยไอ้แว่นเนี้ย
อ่ะ เนี่ยถ้าใครเคยลองนะนั่งดูเนี่ย
มัน
คือสัก10 นาทีก็เริ่มแบบเวียนหัวแล้วนะเออ
มันเหมือนเราปรับสายตาแล้วพอต้องสู้กับมันอะเพราะเป็นเหมือนแบบผมก็ไม่แน่ใจหรอกว่าอันเนี้ยมันจะเป็นภาพจริงขนาดไหนแต่แค่ไอ้เครื่องนี้ที่ผมลองกับก็เมานะ
เออ อ่า อ่า คิดภาพง่ายๆถ้าใครไม่รู้ว่าจะเมาไงลองเอาโทรศัพท์จ่อใกล้หน้าอย่างเงี้ยแล้วเอาแสงเข้านะไม่ต้องไปสังเกตมันแค่เอาแสงเข้าหน้าอย่างเงี้ยแล้วก็แบบ
อาจจะเป็นไปได้นะฮะแล้วก็ผู้มีความดันโลหิตสูง
เออ ก็อย่างเหมือนเดิมอย่างที่บอกเดี๋ยวลุ้นมากเดี๋ยวลุ้น
ก็พวกอาจจะตื่นเต้นลุ้นมากตายลุ้นมากตายนะฮะสตรีมีครรภ์มายัง
ยัง
ยัง
นี่
สตรีมีครรภ์
ยัง
ก็คือมีกากเกลื่อน
ไม่ใช่นั่นไม่ใช่คันแบบนั้น
ไม่ใช่อ๋อเป็นครันนะสตรีมีครรภ์คือมีบุตรข้อสุดท้ายนะฮะผู้ที่มีผลกระทบต่อสภาพจิตใจเมื่อเจอสถานการณ์ตื่นเต้น
อ่า
พวกที่แบบว่ากดดันและเครียดไม่ได้อะไรอย่าง
นี่
อ่
เงี้ย
ลุ้
า
นมากหนีป่ะ
ตกใจเล่นเกมอยู่เครียดมาก
ถอดแว่น VR ปุ๊บ ดีดใส่หน้าตาย
บึ้ม แต่หน้าตาย
<laughs> ขึ้นหน้าหนึ่งเลย
เป็นการตายที่อนาถมาก
<laughs> ไม่รู้
ตายในเกมคนแรกก็อนาถแล้วมี VR ดีใส่หน้าตายด้วย
ตายอีกนี่อาจจะเป็นแบบแว่นแล้วก็อาจจะมีแจ็คเจิกอะไรเสียบธรรมดาหรือเปล่า
อ่ะมาไล่ต่อไปดีกว่าเดี๋ยวเรามาไล่จากตรงนี้ดู
โอเค แจ็ค
แจ็คกับรถ
นี่
นี่ นะ
ดีใจอะลีโอได้แบบ
ดีใจ ลีโอ
เดี๋ยวไม่ฉลอง
ออสการ์โหวิ่งตามหาตั้งหลายเรื่อง
ดีใจดีใจตอนแรกลุ้นมากเลยกลัวไอ้หมีตัวนั้นแม่งจะได้ เดี๋ยวไม่ได้
เดี๋ยวเรากลับมาเรื่อง VR นี่ก่อนดีไหม
โอเคโอ้โหตกติ
เกมนี้ไปทุกอย่างอ่ะ
สติวันนี้เลยแย่ว่ะ
พาออกทะเลตลอดเลยอ่ะแล้วก็มีเรื่องอะไรเรื่องสุขภาพว่าไงนะครีม
เออ
ก็จะมีเรื่องของข้อควรระวังนะคะเกี่ยวกับ
ครับผม
สุขภาพและความปลอดภัย
ภาพ อืม
โดยที่ผู้ทดสอบเนี่ยจะต้องสวมใส่อุปกรณ์บนหัว
ดังนั้นก็คือ
ขณะที่
อ๋อ
ห้ามใส่แว่นตาดิ
อาจจะเป็นได้เพราะว่ามันซ้อนกันมันอาจจะไม่
อืม
โอเค
ได้
อืม
เราพอจะรู้แล้วอุปกรณ์น่าคงคล้ายๆในอนิเมะแน่เลยนะห้ามใส่แว่นด้วย
แล้วไงต่อ หรือไม่ก็ เป็นแว่นแบบเนี้ยแต่ว่าอาจจะบางกว่า
ห้ามใส่ซ้อน
ห้ามใส่ซ้อนแล้วไงอีก
ใช่แล้วเขาก็บอกว่าถ้าเกิดมีอาการที่แบบคลื่นไส้เวียนหัวอะไรเงี้ยเขาจะแบบเหมือนกับหยุดการทดสอบของคนนั้นทันทีเลย
ครับผม มันอันตราย
ใช่
อันตราย
แล้วก็อะไรขีดจำกัดเป็นไงบ้างนะขีดจำกัด
ขีดจำกัดนะคะเพื่อง่ายต่อการสแกนร่างกายให้เป็นระบบ 3D ในบูธนะคะจึงจำเป็นต้องมีเงื่อนไขดังนี้ค่ะ
ครับ ดังนี้ครับหนึ่งครับผม
1ค่ะส่วนสูงมากกว่า150เซนติเมตรแต่ไม่เกิน190สูง166เซนติเมตรค่ะได้ได้ได้อยู่
สูงเท่าไหร่ ไม่น่าเชื่อไม่น่าเชื่อ
2ค่ะ
ครับผม
น้ำหนักอยู่ที่30ถึง120กิโลกรัมค่ะ3นะคะก็คือเสื้อผ้าแบบประเภทกระโปรงอ่ะเออจะทำให้ไม่สามารถสแกน
อืม
3D ได้
อันนี้เทคโนโลยีนี้ไม่แน่ใจ
อ่ะ
คือยังไงพี่
พออ่านนี้แล้วเรามาวิเคราะห์กันอย่างหนึ่งแล้วกันถ้าเชื่อมกับตัวอนิเมะนะ
เออ ครับ อ่า
ที่เมื่อกี้เล่าให้ฟังบอกว่าอนิเมะเนี่ย
อืม
มันจะมีกด item ใช่ไหมแล้วเห็นรูปร่างจริงกันอันนี้น่าจะเป็นกิมมิคอย่างหนึ่งคือในเกมเนี่ยเราจะเห็นคนที่แบบว่าเป็นตัวตนจริงของเขาอะ
ใช่ครับ อ่าอ่าอ่า
เหมือนตัวจริงที่อยู่ข้างนอกเกมเลยแล้วไปวิ่งอยู่ในเกม
อื
ส่วนเรื่องของการสแกนบอกว่าเฮ้ยเขาใช้
ม
3D สแกนตอนนี้ 3D สแกนมันสแกนค่อนข้างง่ายขึ้นนะมันมีอุปกรณ์ที่เราเห็นมันเหมือนไฟฉายอะ
เออเออเออ ไปฉายปื๊ด
ที่เขาสแกนรอบตัวแล้วก็จะเป็น 3D สแกนละ
แล้วทำขึ้นเป็นวงขึ้นมาอืม
มันก็จะง่ายขึ้น
แต่ทีนี้ก็คือติดที่ว่าเป็นกระโปรง
อ่ะ อันนี้ห้ามใส่กระโปรงคือสมมติใส่กระโปรงแล้วเวลาเราสแกน
เออ
3D ไปไงสแกนไม่ติด
อ๋อ สแกนไม่ติด
หรือบางทีเป็น Object ซ้อน Object เป็นตัวเหลื่อมขึ้นมาเหมือนในเกม
น้องครีม
สุดท้ายค่ะ
บุคคลทุพพลภาพ
ครับ
แต่ว่าเขาบอกเขาก็ยังเปิดโอกาสบอกว่าถ้ายังเดินยังช่วยเหลือตัวเองได้อะไรเงี้ยได้ แล้วก็ตอนนี้ที่มันมีเขียนไว้ในเหมือนข้อมูลเขาบอกว่ามันจะเป็นเหมือนลักษณะเป็นบูธคืออยู่ในบูธมีการเดินได้
ครับ อืมอืม
เราคิดภาพเหมือนเมื่อก่อนเกม VR ที่มันจะเป็นเหมือนคอกอะที่ยืนคนเดียวอะ
เป็นข้อใช่
แล้วก็มันจะมีอันที่เหมือนปืนใช่ไหม
ครับผม
ลักษณะอันเนี้ยน่าจะเหมือนมีที่เดินด้วย
แล้ว เดิน
ดังนั้นแปลว่าคนที่ทุพพลภาพยังเดินได้ยังช่วยเหลือตัวเองได้อะไรได้อย่างเงี้ย
ยังได้ คือ
ก็สำหรับเทปนี้นะครับ
ครับผม ก็เป็นไงครับน้องครีม
ก็ต้องบอกว่าสาระล้วนๆ
แน่นปึก
<laughs> ไม่คิดเลยว่าจะจบแบบนี้
เออ
ดูแดกดัน
ครับผม
ไม่คือก็สาระนะเรามา
โอเค
โอเค
วิเคราะห์กันว่าเป็นยังไงความน่าจะเป็น
ทำน่าเครียดนะนักวิชาการ
ทางเยอะ
<laughs> ความน่าจะเป็นของ
ครับผม
ครับ
เกมนี้ใช่ค่ะซึ่งเรานะคะก็วิเคราะห์จากข้อมูลจริงๆด้วย
ใช่ถูกต้องครับผม ถูกต้อง
อืม
ต้องบอกอีกเน้นย้ำอีกรอบหนึ่งสาระล้วนๆ
ครับ ครับผมเพราะดูจากหน้าพวกเราแล้วนะครับว่าสาระจริงๆนะครับ
ใช่แล้วค่ะใช่แล้วค่ะสำหรับคลิปหน้าค่ะพวกเรานะคะจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปชมหรือว่าไปรู้จักกับเกมไหนอะไรยังไงนะคะก็ต้องติดตามกันให้ได้แล้วก็อย่าลืมไป
อืม
Subscribe ช่องของ ThisIsGame TV ด้วยวันนี้ครีมพี่เปาและพี่ยอดต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีค่ะ
ครับผม จ้ะ สวัสดีครับผมบา
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย
ย